อ่าทำอะไรกันคะ สวัสดีค่ะลุงพูน สวัสดีค่ะตอนเช้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
าสวัสดีค่ะลุงเด่น
จ้ามาละสั่งของมาให้
มาละมาแล้วอ๋อ
ขาตั้งกล้องใหม่น้องฝ้าย มีปัญหากันมากเลยครับ เรื่องขาตั้งกล้อง เกือบจะได้
จะได้ตีกันแล้ว
จะได้ตีกันหลายวันแล้วนะคือของผมตัวเก่าผมมันเสียผมก็เลยสั่งมาใหม่ ของลุงเด่นอย่างดี
อ่า
แต่ว่าน้องฝ้ายบอก มันเป็นตัวหมุนๆอย่างเงี้ย
ไม่อ่า
ผู้หญิงเขาไม่ชอบบางทีเราก็ลืมนะมันบางทีมันล็อกอย่างนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู เวลาเราจะใช้เนี่ย ถ้าหมุนเออหมุนอย่างนี้ เราต้องหมุนหมุน แต่บางทีมันก็งงนะบางทีเราหมุนไม่ล็อกอีกเนี่ย ถ้าจะใช้ต้องต้องหมุนหมุนล็อกแล้วบางที
อ่า โอ้ทำยากทำยากกว่าจะได้
เออ คือเราเคยใช้แบบหนีบ แต่ไอตัวนี้มันเล็กกับท่ารัดนะมันพับได้ด้วยเห็นไหม
อันนี้ของอะไรนะครับลุงเด่น
จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยไปถามหายี่ห้อนี้อ่านไม่ออก ภาษาจีนว่ะนี่ของลุงเด่นนี่ใช้แล้วมันเก็บเก็บง่าย อย่างเงี้ยใส่กระเป๋ามีกระเป๋าเล็กๆให้ ก็ใส่แล้วเดินทางได้ แต่ว่าเวลาจะไปไหนอะบางทีน้องฝ้ายเขาก็ไปถ่ายกับ เวลาลุงเด่นไม่อยู่ พูดถึงตอนลุงเด่นไม่อยู่ แล้วมันจะมีปัญหากับขาตั้งกล้องมาก หรือว่าถ่ายพร้อมกัน ก็จะมีปัญหาเรื่องขาตั้งกล้อง
แย่งขาตั้งกล้องกันนะครับ
แย่งขาตั้งกล้องกัน นี่ก็เลยสั่งมาให้ใหม่
อ่ะเปิดโชว์หน่อย
เอาแบบสไตล์แบบน้องฝ้ายชอบ คือเป็นตัวระบบหนีบ
เล็กๆกระทัดรัด
ไม่เล็กนะ
ใหญ่อยู่นะ
ตัวตัว
ใหญ่
ใหญ่อยู่
ตัวตัวใหญ่
อยู่นะ
นะ
ตัวใหญ่เท่ากันโอ้มีกระเป๋าให้อย่างสวยเลยเนี่ย
อ่าสบายเลยนะ
นี่นี่เออ
เอาท่าเลยครับ เสร็จแล้วก็วางไว้แล้วก็ถือกล้องไป
น่าจะหายไป
ลืมกระเป๋า
แล้วก็หายแล้วก็ลืม
กระเป๋าก็ลืมแทม
แทมแทมโอ้ยเล็กกว่าจริงว่ะ
เหมือนกัน
มันเล็กว่ะ
ไม่ไม่น้องไฟชอบขาที่มันเป็นแบบพับอะลุงพูน
เล็กว่ะ
นี่นี่นี่ชอบขาแบบนี้
อ๋อขาแบบหนีบๆแบบนี้นะครับ
นี่เวลาจะ
นี่ นี่ทำง่าย
ปรับเท่าไหร่นี่มันมัน
เออ นี่เล็กอยู่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่เล็กไม่เล็กไปเนาะตัวหลอกกันเนี่ย
เธออยากได้ใหญ่ๆเหรอ
มันก็แข็งแรงกว่าไง
อ๋อเหรอ
ลุงเด่นต้องไปซื้อแมนฟอตโต้ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ของดีราคาแพง
โยชิก็ซื้อของโยชิจะขายสามหมื่นหนึ่งขาตั้งกล้องโยชิเนี่ย
อ๋อ
แมนฟอตโต้
นี่มันสูงพอหรือเปล่าเนี่ยเขาจะตั้งกินข้าวพอหรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหมขอ
โอ้พอลุงเด่น
ลองดูดิ
ดูหน่อย
เกือบจะไม่พอแล้วเนาะ
อืมเกือบจะไม่ได้ แต่ว่าถ้าเวลาเราไปอยู่ข้างนอกนี่น่าจะไม่ได้นะลุงเด่นเนาะ
ได้ได้ได้มันมันปรับได้เองนี่อ่ะสูงสุด
ยืดได้อีกนะ
อ๋อ
ได้ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่า
ขามัน
บาร์ลุงเด่นยังได้เลยครับเนี่ย แต่บาร์ลุงเด่นสูงจริงครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบดู แต่ว่ามันก็แข็งแรงมันก็ไม่กองแกงนะ แต่แต่อันนี้
แต่นี่ฐานใหญ่ดีเนาะ
อันนี้
อันนี้แข็งแรง
ของลุงเด่นอ่ะ
คือเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่ใช้กับสมาร์ทโฟนอะไรมันก็พอดีนะ แต่ผมบางทีเอาใส่กล้อง DSLR กล้อง mirrorless อะไรเงี้ยมันก็มันก็ใส่ได้ เดี๋ยวทดสอบความสูงหน่อย อันนี้อันนี้ระบบหมุน อย่างตัวนี้มันหนีบใช่ไหม
เคยยืมของลุงเด่นไปใช้แล้วไม่ได้เรื่องเลยอะหมุนโน่นไม่ล็อกอะ
คือเวลาน้องให้ใช้เขาเขาอย่างนี้ไงเขาเอาไปตั้งก่อนไงเขาเอาไปตั้งก่อน
หมุนไม่ได้เรื่อง ไว้ตั้งแล้วก็หมุน
แล้วค่อยหมุน
แล้วมันก็จะลง
แล้วมันก็มันก็หูบเข้าหูบออก
พอหมุนทางนี้ก็ยังทางนั้นนะหมุนทางนั้นก็ยังทางนี้เนาะ
อ่าใช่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  โอ้ยไม่เอาเลยวันนั้นอะ
วันนั้นวันนั้นวันนั้นยืมของโรงเรียนไปไม่พอ
ชั่วโมง
ลืมเอาตัวข้างบนเนี่ยเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยมันก็มันก็น่ารำคาญอยู่นะ
ดูก็มันหงุดหงิดไงครับ
ฮะ
อืม
หมุนทางไหนวะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ มันต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง
สู้แบบนั้นไม่ได้ครับมันแล้วแต่คนชอบ
ฮะ
เป็นอย่างนี้แหละ
นะ
หมุนทางไหนวะเนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งอะลุงคุณ
เออเนี่ยได้ได้ละชำนาญละ
อันนี้อันนี้สูงครับ
อืม
มันมีอ๋อมันอ้าขาได้แบบสามร้อยหกสิบเลยครับ
น่าได้ น่าได้ สามารถถอดแยกเอาไปเป็นเดี่ยวเอาแบบ
เอาเป็นเป็นไม้เซลฟี่อย่างนี้ได้
ถ้าทำยังไงไม่รู้ไม่รู้ยังไม่เคยทำเราไม่ได้ใช้อย่างนั้นอ่ะ นี่เสร็จ
อ้าวอย่าทะเลาะกัน
แล้วอย่างนี้โอ้อันนี้ อันนี้ได้สูงเลยเห็นไหม
อืมอันนี้สูงมากอันนี้ไปถ่ายแบบ
สูงสองเมตรประมาณ
ดูดิ พูดถึง พูดถึงไอ้ตัวนี้นี่โดนหลอกกองแก๊งมากเลยไอ้ตัวเนี้ย อันนี้ของจริง professional เลยอย่างเงี้ย
ยี่ห้อเดียวกัน
คือตัวนี้มัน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 เนี่ยมันรองรับฐานใหญ่ไงใส่กับกล้องตัวใหญ่ๆอันนี้มันฐานเล็กไง
แต่ใส่ใส่กับ
เฉพาะมือถือ
ใส่ใส่กับสมาร์ทโฟนได้
สมาร์ทโฟนมาดีเนาะ อืม
ต้อง
เอออยู่แต่ปกปกติของหลักน้องฝ้ายจะใช้ตัวนี้
เท่าไหร่อ่ะบัสปะ ใช่ค่ะ
อันนี้อาวุธหากินน้องฝ้ายคือช่อง Family จะใช้ตัวนี้ แล้วเอาสมาร์ทโฟนเสียบนี่ แล้วก็จะมีตัว
ค่ะ
ไฟมีไมค์
แฟลชแล้วก็มีไมค์ไมค์ Saramonic มีมีนี่ให้แล้วก็อย่างนี้แหละเวลาไปเดินครับถ้าเป็นของลุงเด่นก็
ดูคนมัน
คน
รู้รู้เลยครับว่าเป็นช่องอาหาร
ฮะ
คนไหน
รู้ครับ รู้เลยครับว่าเป็นช่องอาหาร
คนไม่
คือเอาไปจ่อจ่อไฟอะจ่อถ่าน
อ่า อ่ะนี่ของมีของช่างลุงเด่น
อันนี้ อันนี้ช่องหลักๆที่ของลุงเด่นใช้หลักๆนะก็จะใช้ตัวนี้
ประมาณสักสามกิโลได้ครับตอนเนี้ย
นั่นใคร
ลุงพูนบอกว่า
ใครมาถือข้างบน
เวลาน้องฝ้ายฝ้ายถือนะมันสั่นไหมสั่นสิแล้วก็
แล้วเวลาถ้าโน้มไปข้างหน้าเนี่ย
อ่า
สั่นเดี๋ยวให้เปิดดู การสั่นทำงานจึ๊บยังไง
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
ลุงเด่นชินไง อ่า
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอะ
ลุงพูนถืออย่างเงี้ยลุงพูนถ่ายให้หน่อยลุงพูนเอามืออย่างงี้ช่วย ช่วยสองมืออย่างงี้เลย เหมือนเขากำลังจะเล็งอะไรสักอย่างรอยิงอะไรเงี้ยรอเล็งอย่างเงี้ยเลยลุงพูนอะอย่างเงี้ย
คือมัน จริงๆ รุ่นนี้มันมีเขามีที่เขาทำที่ถือให้โรงเรียนนี่ไง เนี่ยมันต้องหมุนหมุนจับอย่างเงี้ย
นี่ไม่ให้ถืออย่างนั้นเขาถอดอย่างนี้
อ่าเอาเนี่ยไปไปหมุนข้างบนมัน
นี่
อื
อ่า
ทำอย่างนี้
ม
มันมันปรับมันปรับได้หลายแบบ
อ่า
เออน่าจะทำอย่างนี้เนาะ
นี่ครับ เนี่ยเวลาเวลาถ้าถ่ายอย่างเงี้ยเขาเขาลากมาอย่างเงี้ยมันมันได้ครับ
นี่ เรา เราเราปรับมันนี่ไปอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะอยู่อย่างนี้ มันจะถ่ายอย่างนี้ได้
เอาไว้ถ่ายคนวิ่งอะไรวิ่ง
อืม ถ่ายถ่ายอย่างนี้ อย่างนี้
ก็วิ่งไป
แต่ไม่รู้ไปถ่ายของเราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแบบนั้นสไตล์แล้วเนาะ
ไป ก็ก็ก็เอาถ้วยลาบวางอย่างเงี้ยแล้วครับลุงเด่นก็หมุนอย่างเงี้ย รีวิวก็ insert กันครับ
เออนะ รีวิวอีเจอนะ
ไม่ขอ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 อีกรอบหนึ่ง
อย่างเงี้ยเนี่ยสมมติว่าวาง
อ่าเอาแบบเอาแบบหมุนเมื่อกี้นะลุงพูดนะเอาแบบหมุนเมื่อกี้เออไม่ต้องเอาแบบเมื่อกี้ก่อนขอขอแบบเมื่อกี้ก่อน
หมุน
นี่มันลิงชัดๆเลยเนี่ย
ว่าไปเรื่อย
มันเหมือนลิงไงอย่างเงี้ยอะไรเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมากเลย
ก็การถ่ายไง
ไม่เชื่อลองทำให้ดูอะ แปลงร่างลุงพูน
ไปล่างแล้วเหรอ
ลุงลุงแปลงร่างโชว์หน่อย
โอ้ยอายครับ
เอาหน่อยลุงพูนทำได้
อย่าไปแกล้งลุง
อย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
พูนเออ
ไม่เอาดีกว่า
จะเสร็จแล้วจะทำตามอะลุงพูนชอบทำแล้วเหมือนเลยนะเนี่ยบอกแล้วมันเหมือน
อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรทำแล้ว
ปวดเนี่ยปวดฉี่เดี๋ยวกัน
เหมือนไหมเหมือนไหม
เดี๋ยวกันนะ
เอา
เอาแล้วตากล้องไม่ไหวแล้ว
ไม่อะไรของเธอ
อ่าโอเคกันนะ
ไม่เป็นอะไรไหนมาดูดิเธอเป็นอะไร
เดี๋ยวกัน
อ๋อทำนะทำท่าเหมือนลุงพูนหน่อยเร็ว
ไปกองหน้าไป
ๆเร็วทำท่าเหมือนลุงพูนหน่อยเร็วๆฉี่แตกเลยเหรอนี่นี่นี่ร้องไห้เลยทำไมเนี่ยเออ
ไปไปไป เรียนต่อลุงพูนนะ
เหมือนจะตายเนี่ย เอาไปไหนเนี่ย
ไปเข้าไปเข้าห้องน้ำก่อน
เอ้ยลุงพูนทำเท่จะตายเหมือนจะตายเนี่ย เออ ใครไปสอนมาเนี่ย หรือว่าทำมาเป็นเองมา เป็นเองตั้งแต่เกิดเหรอ
เปล่า ก็แค่ดูสารคดีเยอะไปหน่อยครับผม
เอ อสารคดีเรื่องอะไรเนาะอืมลุงพูนทำอะไรอยู่เนี่ยวันเนี้ย
เราตัดคลิปแล้วก็เรียงคลิปไปลุงเด่นนะ
อ่า ถ่ายคลิปกันมาไม่จำชื่อคลิปไม่ได้ครับว่าคลิปอะไรไปไหนมาไหนนะกินกาแฟได้ยัง
เรียงเรียงรายชื่อ กินแล้วครับ
อ๋อ
ทำแลบสวยๆ ผมหายไปแล้วลุงเด่น
นี่ล้างโอ้ยล้างอย่างดีคั่วไปอย่างดีเลยนะเนี่ยกาแฟลุงพูนครับ ตอนนี้เขามีชุด อันนี้ของเขานะนี่เขามีชุดกาแฟกาแฟเขา
อย่าไปเสียงดังอย่าไปเสียงดังเลย
อืม
ไม่ต้องโฟกัสก็ได้ครับเนี่ย
อ่าเขาให้ FC ให้ฟรีไม่ใช่เหรอ
ครับโอเคให้ฟรี
อ่าอ๋อสงสัยโดนโดนหลอกว่ะ ขาตั้งกล้องเนี่ย
อันเนี้ยนะครับ
กองแก๊งมากเลย ไม่ได้ดูรีวิวดีบางคนก็บอกดี แต่ว่า
แต่มันก็มี
เอา
ระดับน้ำให้อยู่ด้วยนะ
พูดถึงเปรียบเทียบราคาลำพูนมันราคาห่างกันสามร้อยอะ
อันเนี้ยนะครับ
อ่า
อ๋อ ถึงว่า ถึงว่าลุงเด่นบนอยู่
ถ้าเปรียบเทียบราคามันห่างกันเนี่ยของเขาดูเกรดดู เนี่ย แต่ของเราซื้อวันที่สิบเอ็ดซื้อวันที่สิบสองเดือนสิบสองมั้งตอนนี้มัน อันนี้โดน
แต่ตัวนี้ไม่มีระดับน้ำให้เหรอครับ
อันนี้นะดึงเข้าดึงเข้านะเชื่อเลยหลุด
มีระดับน้ำให้ด้วย
ดึงไปดึงมานี่นะบอกอีกหน่อยอะใช้ไม่เกินถึงปีหรอก หลุดอะเร็วๆเข้าประจำที่
ไม่เอา ไม่เอา
ประจำที่ เดี๋ยวให้ลุงพูนสอนแป๊บเดียว
ไม่เอา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่
นี่เนี่ยแน่
อันลุงเด็ดอะไรลุงเด็ดไปทำไป
แน่แน่เอาลุงพูนใกล้ละเอาย่อย่อเร็วย่อย่
ต้องทำหน้าด้วยนะ
อย่อ ทำไหนไหนทำหน้ายังไงลุงพล
ไม่ยาก
ทำหน้ายังไง เออโอ้ยนะ
อย่าไปแกล้งเพื่อนนะนี่พอแล้วพอแล้ว
เร็วเร็ว
รีวิวของเรานี่ รีวิวไม่ได้
พี่อยากเห็นเธอทำอย่างเงี้ยเผื่อเธอจะดัง
ไม่เอา ไม่เอานี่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 
อ้าว
สะพายกระเป๋าไปไหนอีกแล
ขอ้ตังค์หน่อย
ว ถามมาตอบก่อนอย่าเพิ่มของเงิน
ฮะจะไปกินกาแฟ ที่เชียงใหม่
โอ้
ขอตังค์หน่อย
ลุงคุณใครหัว
กินกาแฟที่เชียงใหม่
เดี๋ยวไปแล้วนะ
ขอขอเงินหน่อย มันดูของดิ
จะไปส่งลุงพูนใช่ไหมเนี่ย
ไปส่งลุงพูนจะขับรถเป็นบอดี้การ์ดให้ลุงพูน
อ๋อ เป็นห่วงเป็นใยน้องชาย
เปิดเปิดอย่าลืมเปิดไซเรนด้วยนะลุงเด่น
อะไรนะ
อย่าลืมเปิดไซเรนด้วยนะ
อ่าจะขับรถเป็นบอดี้การ์ดให้ลุงพูน
อ๋อลุงพูนก็จะเอามอไซค์ไปนะ
ครับผมเอามอไซค์ไปครับ
เดี๋ยวไปดูตรง
ไปเที่ยวยุคนี้ขอพกอะไรรู้ไหมขอเงินหน่อย
พกเงิน
ฮะนี่ไปเที่ยวสมัยนี้เขาพกอะไรรู้ไหม
อ๋อ
ชุดตรวจ ATK สิบชุดเอง
อ่าโอเค ตรวจทุกวันเลยนะ
ตรวจสองวันสองวันครั้งนะสองสามวันครั้ง
อือฮึ
อ่ะปกติเขาพกอย่างอื่นนะใครที่ไหนไปเที่ยวพกชุดตรวจ
แสดง
ATK เนี่ย <laughs> ซื้อเป็นสิบเลยอ่ะ
พก อ่า ทุกครั้งเขาพกอะไรไป
นะ
ไปดูข้างในอ่ะ ไปไปนานไหมเนี่ย
ผมไม่นานครับไม่นานถ้าเงินหมดก็กลับ
อย่าตีอย่าว่า
มาขอตังค์หน่อย จะไปละ
เดินทางปลอดภัยนะ
ปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันอยู่ที่สตางค์กันแหละถ้าสตางค์เยอะก็ปลอดภัยเยอะ สตางค์น้อยก็ปลอดภัยน้อย สตางค์น้อยจะปลอดภัยมากได้ยังไง
ต้องเป็นห่วงคนอยู่บ้านนี่
ทำไม
มันไม่มีอะไรกิน <laughs> เอออะไรต้องจกมา จกมา จกมา
มา
เหมือนใส่ฮาเลยอะออกมาหนึ่งหนึ่งหิวข้าว หิวข้าวก็โทรมาห้องอยู่
มาโอนโอนให้เลยนะค่าน้ำมันน้ำมัน
หมายเลขบัญชีนะ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์
เออโดนแฮกเดี๋ยวก็โดนแฮกเดี๋ยวก็โดนแฮกไปจะไปเที่ยวจะไปกินกาแฟจะไปกินพิซซ่าซะหน่อย
ที่ไปกับลุงพูนได้กินพิซซ่า
ไป โอ้ยไปกับลุงพูนใครจะไปเขาก็ต้องไปคาราโอเกะไปมันต้องใช้เงินเยอะ ไปกับเธอมันก็ต้องนอนตามอุทยานอะไรอย่างเงี้ย ไปรอบนี้มันก็ต้อง
กินกินโจ๊กกระป๋องอ่ะลุงพูน
สายแคมปิ้ง
เออใส่แคมปิ้งของ
สายแคมปิ้ง
มามุงมาม่าที่อยู่ในนี้เอาออกไปหมดแล้วไม่ไม่จะไปเกะกะรถ
แต้
ที่มันเป็นแบบหมีอะไรนะแล้วเนี่ยไม่มีเหลือแล้วหรือว่าเหลือกล่องหนึงฝากหน่อยดิไม่เอาไปเอานี่นี่เอาไปเก็บมาเหลือกล่องหนึ่ง
อ๋อ
เกะกะรถบ้างเลยอะเอาไปทำไมเนี่ยเกะกะ
เอาเก็บไว้เผื่อหิว
ไม่เอาไม่กินไม่กินไปยังไงก็ไม่กินหรอก
ฮะ
ไม่กิน
หิว
ไม่หิวหรอกเอาให้เธอเลยนี่เอาเก็บไว้กินนะ
อ๋อ นี่ของฝาก
อืมรถก็เตรียมเตรียมของเตรียมเต็มสตริงดู น่าจะหนักพอสมควรรอบนี้ ดู
อืม
ถ้วยถังกะละมังหม้อเป็นแบบ
น่าจะไปเป็นเดือนเนาะเนาะ
นะ
ลุงเด่นจะย้ายบ้านครับ
ไปเป็นเดือนเลยเนาะ
ก็นี่เป็นบ้านบ้านหลังที่สองแล้วคอนโด ซื้อคอนโดใหม่ก็ต้องใช้คอนโดใหม่ให้มันคุ้มค่าหน่อย
อืมอย่าเพิ่งกลับมานะไปนะนะ
เอาพูดอย่างนั้นซะละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนจานให้หน่อย
เหมือนเหมือนโดนไล่ออกบ้านอ่ะลุงเด่นเหมือนไปก็ไปพร้อมกับรถเลยนะไม่ต้องกลับมาละอย่างเงี้ย
อ่า พูดเล่น
ไป ถ้าจะไปจริงก็
อย่าไปนานไปคนเดียวอ่ะเดี๋ยวลุงพูนก็ไปทำงานละลุงเด่นก็ไปคนเดียวนะ
รู้ยังไงไม่ไปคนเดียว
หืม
ลุงคุณไม่อยู่แล้วผมจะไปคนเดียวได้ยังไงผมก็หนาวเนาะ
เอาไม่เป็นไรเหรอ เดี๋ยวหนูขี่ฟอร์ดตามไปนะ
มันหนาวใครจะไปนอนคนเดียวลุงพูนนอนบนหลังคานู่น
เป็น
อันนี้จะอันนี้เรื่องจริงครับ เดี๋ยวผมจะเอาเต็นท์ไปกางบนหลังคาด้วย
ว่าไปเรื่อยมันก็ตกอ่ะ
เออ ตกก็ไม่เป็นไรก็เป็นคอนเทนต์จะเอากล้องไปตั้งมาไกลๆหน่อย
อ๋อไง
ตกตัวบถ่ายคลิปสนุกเลย ก็รอดูคลิปการเดินทางของเราอีกสองคนนะครับ กับลุงพูนนะครับว่า แต่คงก็อย่างว่า Universal Prevention ก็ไม่ได้ไปอะไรหรอก จะไปก็จะไปนอนตามเขื่อน ตามอุทยาน ตามดอยตาม
อืม
สถานที่ที่มันวิวสวยๆ เราก็จะไปแคมปิ้ง
คือไม่ไม่ไม่เข้าชุมชนว่างั้น
อืมก็เหมือนที่เราเคยไปแหละก็
โอเค
ไม่ไม่เข้าชุมชนแต่เข้าคาราโอเกะครับ
อ่า
อ๋อ
หนักกว่าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เหมียวได้ยินแล้วลุงพูดใครใจปิ๊กบ้านด่วน
ลุงพูน ลุงพูนไม่ไปคาราโอเกะก็ช่วงนี้รอบมารอบนี้ไม่ไปคาราโอเกะแต่ว่าเด็กที่อยู่คาราโอเกะเรียกมาหมดเลย
เนาะเขาหยุดงานเนาะ
น้องเขา น้องเขาน้องเขาไม่มีงานไง
อันนี้ อันนี้ถ้ากลับไปบ้านแล้วทำไงเนี่ย
อ๋อก็ไม่รู้แต่เธอเธอเคลียร์ยังไงอ่ะก็อยากอยากให้เขาโทร ก็ซิมที่ซื้อใหม่อะหักทิ้งเลย
อ๋อ
เออ
อย่าเอาซิมนั้นใช้
นี่จำไว้เนอะอันนี้ตัวปอนะเนี่ย
เออ
อันอันนี้คือ อันนี้คือครูใช่ไหมครับ
คนมีประสบการณ์
เออ
ครู
เอ้ยไม่ใช่คนเขาเคยเคยรู้เคยเห็นเพื่อนไงเวลามันกลับมามันไม่เอาซิมเดิมที่ซื้ออะ
ครับ
ทิ้งอ่ะ
อืม
แล้วมันลืมว่าออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูดูหลังกล้องครับ
บางครั้งลืมลบลบ message
อืม Messenger เนี่ยสำคัญ
อืม สำคัญ
สำคัญแสดงว่าเคยมี
ระวังดีๆนะ
เหมือนจะเอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
แล้วก็เมื่อหักทิ้งเลยซิมซิมเมื่อวานอะที่ซิมวันก่อนอะที่ซื้อน่ะ
ไม่มีไม่มี อันนี้มัน
อืม
เอาออกแล้วมั้งเอาออกเอาออกแล้วก็ดีแล้ว
ทีมเดิมเลยครับ
บอกไว้เฉย
เธอเธออันนานา
ดูดูหลังกล้อง
ไปไปไปเลยอย่าพูดมากอย่าจะหัวแตก
ๆเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะไปแล้วก็ ลองติดติดตามคลิปลุงเด่นกับลุงพูนไปนะครับ ว่าคอนเทนต์ของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ เราจะไปนอนที่ไหนกันที่จริงอยากจะจะเดินทางเมื่อสองวันแล้ว แต่ฝนมันตกนะครับ ตอนนี้วันนี้แดดฟ้าเปิดแล้ว เราก็จะเดินทางกันนะครับ ก็ติดตามช่องลุงเด่นกับลุงพูนไปยาวๆนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน โดยที่ไม่คั้นส้มน้ำส้มเขียวหวานให้พี่เลย
ไม่ต้องกินหรอกไม่ต้องกินหรอก
หึ เอ้าอะไรเนี่ย
เหมือนเขาไล่โดนไล่ออกบ้านโรงเรียน
ตอนนี้เต็มใจไล่แล้ว
เต็มใจไล่เลยนะครับ
ถึงเขาหลอกก็ถึงใจให้หลอก
มันจะออกบ้านมันดีใจอย่างนี้นี่เองฮะ
อย่าร้องไห้กลับมานะ
อืม
อย่าร้องไห้กลับมานะ
ถ้าน้องของน้องของน้องของคงไม่ใจได้กับพี่ขนาดนั้นมั้งเฮ้ยไม่ใช่
เอา ลูกพูดไปเก็บผ้าอีกราวนึงเลย
พี่
มันไม่ใจร้ายหรอกไปไปอยู่กับเขานู่น
ไปคั้นน้ำส้มเขียวหวานให้กินก่อน
เดี๋ยวหลังจากทริปนี้นะ
เอาจะเดินทางแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็น
ขอกินน้ำส้มหน่อยซื้อส้มตัวนี้ส้มถูกครับถุงละเจ็ดสิบบาทเลยพี่น้องดู
ไม่ใช่ ไม่ใช่กินไปแล้วท้องเสียนะ
ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยไม่ส้มโอเคเลยนะเนี่ยถุงละกี่กี่กิโลสิบโลมั้งงี้เนาะ
ประมาณสิบ
เนี่ยสิบกิโลเขาขายเจ็ดสิบบาทครับ
โอ้ย
ก็เลยว่าจะให้น้องฝ้ายมาคั้นน้ำส้มให้กินก่อน
เดี๋ยวอันเนี้ยไปล้างก่อน
อืม น้ำส้มคั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาสองแก้วนะคนละแก้วกับนี้
อ่า
โอ้ยอยากอาย
อะไร
ฉันยังไม่ได้แต่งตัวเลยเธอก็ถ่ายฉันนี่
เธอเธออยากได้ทีวีใหม่ไหม
ไม่อยากได้แล้ว
ทีวีจอแบนอะอยากได้ไหม
พอแล้ว เดี๋ยวจะเอา
ถามเฉยๆว่าอยากได้ทีวีไหมอ่ะก่อนจะเดินทางก็จะให้น้องฝ้ายทำน้ำส้มคั้นให้กินก่อน
เพื่อสุขภาพอ่ะ
อืมโอ้สีสวยมากเลยอ่ะ
หอมเนาะสม
อืมทำไมมันถูกไม่รู้มันละมันเปรี้ยวหรือเปล่า ถุงละเจ็ดสิบบาทครับ
ไม่น่าจะ
เอามาคั้นขายนี่ เอามาคั้นขายนี่
นี่เจ็ดสิบบาทเหรอ
เจ็ดสิบบาท
โอ้พอซื้อแล้ว
สิบโลอะโลเจ็ดบาทเองเรามาคั้นกินกันดูสีสันครับโอ้น่ากินมากเลย
นี่กินอย่างนี้ดีนี่
โอ้สีดี ตอนเช้าๆกินน้ำส้ม น้ำส้มสด
โอ้ยพระเอก
อืม
ตอนแรงๆมากินอะไร
หืมกินน้ำชา ตอนเช้ากินน้ำส้ม โอ้สีสันน่ากินมากครับพี่น้องดูอ่ะโชว์นะเอาสดๆอย่างนี้เลยไม่ต้องปรุงแต่งอะไร ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะ มันไม่ตรง
อืม
อืม แค่นี้เองเหรอ อืม น่ากินเนาะ
นี่ต้องเอาเอาทีละสองอันมันถึงได้งานเละ
อืม โอ้แป๊บเดียว
โอ้น้ำดีนะเนี่ย สองลูกสามลูกได้เยอะแล้วเนี่ย
มันหมดแล้วยังน่ะ มันทำไมมันเหลือเยอะจังเลย สู้เราที่เราใช้ตัวหมุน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 เอาเอาไปควบแล้วหมุนหมุนงี้จะออกเยอะไหม
นี่ก็ออกอยู่
มวนมันเหลือเป็นครึ่งเลยอ่ะ
ไม่มันก็หนีบออกจนนี่ละ
อืมลองดูนะ อืม
สี่ลูกสี่ลูกเกือบแก้วหนึ่งอะ
น้ำ ถ้าถ้าเขาเอาไปปั่นขายนะครับผสมน้ำเชื่อมนิดนึงเขาใส่น้ำแข็งอะไรแค่นี้เขาก็ปั่นขายได้แล้วแก้วสี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
วันนั้นไปซื้อสี่สิบห้าบาทนะแก้วน้ำส้มปั่น
ต้องปั่นเมื่อก่อน
ที่สวนเขาเลยนะ
นี่ซื้อมาจากสวนเขาเลยเหรอ หรือว่าอันนี้ในตลาด
ซื้อมา ซื้อในตลาด ตลาดค้าส่ง อืม น่ากินครับ
อ่ะ อีกลูกหนึ่งละลุงเด่นได้กินแล้วเนี่ยโอ้
เออ มาเดี๋ยวชิมดูหน่อย
สอง
อืม orange orange หวานนี่
หวานใช่ไหม
หอมมาก
แหมใครทำล่ะ
ขมเปลือกมันหน่อย
ก็เปลือกส้มมันก็ธรรมดาแหละ
ครั้งนี้มันอาจจะมีผสมกลิ่นของเปลือกไปหน่อย แต่ถ้าเราหมุนๆเนี่ยไม่โดนเปลือก
ตัวนี้มันเป็นตัวเครื่องหนีบทั้งเปลือกเนาะ
โอ้อร่อยอยู่นะ มันเป็นเครื่องคั้นมะนาวไหม
อืม
อืม
โอ้โห อย่าท้องเสียนะจ๊ะ
อืมอร่อยถูกใจ
เล่นเลย จ้า
ขอตังค์หน่อย
อันนี้ <laughs> เสียงหวานเลยนะเวลาขอตังค์
ขอตังค์
ไม่มีเนี่ยยังชุดนอนอยู่ฮะ
ขอตังค์หมื่นหนึ่ง โอ้ยขอตังค์หมื่นหนึ่ง
โอ้ยกลับอยู่บ้านนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวส่งค่าน้ำมันลดลงปูนก็ได้
เก้าพันห้าก็ได้ไหม
มีเก้าสิบห้าบาทเอาไหม
อุ้ยเธอน้ำมันมันแพงอ่ะนี่สามสิบเอ็ดบาทนู่นอ่ะ
อืมทำยังไงอะ
เชียงรายอ่ะ
ทำยังไงอะ
ขอตังค์หมื่นหนึ่ง
หนูไม่ได้เป็นคนขึ้นราคาน้ำมันนะ
ขอตังค์หมื่นหนึ่งแล้วเธอว่าค่าห้องเท่าไหร่
ค่าห้องอะไรนอนในรถนี่มาค่ะ
อ๋อลืมไป ครับ
หยุด
งั้น
อย่าหาเรียงทำนี้
ไปแล้วนะงั้นนะ
ไปเออขึ้นรถ
ไปละ บ๊ายบาย
อ่าขอตังค์หน่อย
เอาอย่างนี้นะไปดีกว่าหนีดีกว่า
เร็ว ยังไม่ได้เลยเนี่ย ค่ากินลูกแพงนะ <laughs> เกือบไม่ติดเป็นอะไรอ่ะไปลืมถอดอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเปิด ชาร์จนั้นไว้ อะไรนะ หม้อ ตู้เย็นเปิดตู้เย็นไว้ชาร์จไว้จด
อืม อย่าไป อย่าไปชาร์จบนดอยล่ะ มันจะสตาร์ทไม่ได้แล้ว
ประตูยังไม่ได้ปิดเลย
จะรีบไปไหนอ่ะ โอ้ยรีบโพรีบโพ
ขอเงินไปขอเงินมา ขอกันไปขอกันมา
แต่ป้าต้องให้หนู เพราะว่าไม่มีตังค์
อืมกันเฮ้ย
โป้โป้ลงมา แม่ไม่ได้ไปครับ มา มาโป้มา
camper van
อืม
มันอยากจะไปจริงนะมันขึ้นสองรอบแล้วเนี่ย
อืม โป้ไม่ไปครับ
อ่ะอุ้ย มันยากตอนไหนวะเนี่ย
อืมโป้ลงมาโป้ลงมา อ่ะ มาอยู่กับแม่นี่พาป่าไปคนเดียว
ไปแล้วบ๊ายบาย
อ้าวจกตังค์แล้วนะ
ไม่ได้จกหาอันนี้ดูนี่แมวมากัดนี่เลยนะ
อ้ายอ่าเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้ากลับมาก็เจอกัน
เที่ยวให้สนุก
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไปละ
ย
ใครมากัดเบาะ
ลุงพูนเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
รถเกือบสตาร์ทไม่ติดเมื่อกี้เปิดตู้เย็นไว้
อืม
เดี๋ยวถ้ามันได้วิ่งก็ดีแล้วไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันนะครับ ก็ลองติดตาม EP ของลุงเด่นกับลุงพูนไปกันยาวๆนะครับ ว่าเราจะอ่าไปที่ไหนกันนะครับ ภารกิจการไปแคมปิ้งนะครับเป็นจะแบบเป็นแบบไหนเราติดตามด้วยกัน ไปละบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
ค่ะ
รีบไปก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนใจ ไปก่อนที่จะเปลี่ยนใจ
อ่า
ไปแล้วบ๊ายบายรอบเดี๋ยวรอบหน้าพาเที่ยวใหม่
บ๊ายบายค่ะ
ส่งลุงพูนก่อน
จ้า เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
อื
แมวอยากไปเที่ยว
มแมวก็อยากไป อ่า ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงเลย ตรงเลย อ้าวลุงพูนอยู่ตรงนี้เหรอลุงพูนเดินทางปลอดภัยค่ะบ๊ายบาย มีโอกาสมาเที่ยวหาใหม่นะ อ่าเจ้ายินดีต้อนรับค่ะป้าไปแล้วนะบ๊ายบาย เที่ยวเผื่อด้วยไปเดินทางปลอดภัยกันทุกคนค่ะ